สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมะโรงทุกท่านนะคะ ชาวงูใหญ่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปโดยรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ ว่าดวงของปีหน้าของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง เป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อย่านำไปตัดสินใจในการที่จะทำงานใหญ่ งานใดงานหนึ่งต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือใครบางคนก็ไม่ตรงเลยนะคะ โอเค ชาวมะโรงเป็นยังไง ชาวมะโรงโดยรวมนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงถึงสูงมาก ทุกอย่างต้องเพอร์เฟกต์ บุคลิกน่าเกรงขาม เป็นคนมีวาสนา มีบารมีสูงนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนใจใหญ่ใจกว้าง รักอิสระ ชอบเที่ยวผจญภัยนะคะ แล้วก็ชอบวางฟอร์มต้องดูดีเสมอ อารมณ์อ่อนไหว ขี้เหงา นะ บางทีก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ อืม แล้วก็ชาวมะโรงเนี่ยจะสนใจใคร่รู้ซะทุกเรื่องนะคะ เผื่อช่วยเหลือใครได้ก็จะช่วยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตัวตนเนี่ยใบแรกเจ้าชะตาเป็นอย่างไร ปีหน้า เก่งโดดเด่นการงานการเงินนะคะ มีโอกาสโยกย้ายตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจการค้าของคุณไปสู่ความปังความโดดเด่นมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ จะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ใครก็ตามที่กำลังอยากจะสร้างหลักฐานความมั่นคงในชีวิตเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ดีทีเดียวนะคะ ขยันมากเลยปีหน้านะชาวมะโรงนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอยากทำไปซะหมดทุกอย่าง มองหาลู่ทางอะไรใหม่ๆ และสุดท้ายเป็นไง เข้ามาหลายทางนะ งานดีงานปังงานเฮง ทำได้หลายๆอาชีพด้วยนะ แล้วก็มีงานอะไรที่มีลักษณะคล้ายๆกันน่ะ มันจะเข้ามาสมัครงานก็มีงานเข้ามาให้เลือกมากมาย อยู่ๆก็มีอะไรใหม่ๆ มีสิ่งที่แบบเราคาดหวังไว้อะนะ จะเข้ามานะคะ มีคนติดต่อเข้ามาค่อนข้างมากหลายเส้นทางเลยออนไลน์ออฟไลน์ แล้วก็มีลูกค้าเก่ากลับมาลูกค้าใหม่ก็มามีความสุขอะนะ อุดมสมบูรณ์มีความสุขในหน้าที่การงานของเรา มีความสุขในกับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องลูกจ้างอะไรแบบเนี้ย ถ้าใครมีลูกจ้างให้ระวังคำพูดนิดนึง เพราะใครบางคนชาวมะโรงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ระมัดระวังคำพูดสักเท่าไหร่นะ พูดตรงๆแรงๆก็มีนะคะ ให้เอ่อถนอมน้ำใจคนรอบข้างนิดนึงนะ เพราะว่า จะมีเด็กลูกจ้างลูกน้องบุตรหลานบริวารก็ได้นะ ที่ เขามีบุคลิกลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างขยัน เป็นเด็กขยัน เป็นเด็กดี แล้วก็แบบพูดพูดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะ ปากตรงกับใจและขยันทำมาหากินมากๆ มาช่วยเหลือคุณก็ได้เช่นกันนะ มีลูกค้า เก่ากลับมาแล้วยังไม่พออาจจะมีลูกจ้างเก่าๆอ่ะที่เคยทำงานเก่งๆให้คุณเป็นมือเอกที่เขาออกไปแล้วอ่ะอยากกลับมาทำงานกับคุณมาขอคุณทำงานใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวมะโรงปีหน้าเนี่ยมีโอกาสอ้วนขึ้นด้วยนะคะ ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยจ้า แต่ถ้าใครอยากตั้งครรภ์มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลายอุดมสมบูรณ์ทั้งอาหารการกินทั้งการเงินการงานโอ้ปังปัวมาก ชาวมังกร เอ้ยไม่ใช่โทษทีค่ะ ใช่ไหมเอ่ย ชาวมะโรง ใครบางคนจะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆ จะได้เซ็นเอกสารสัญญา ขึ้นโรงขึ้นศาลนี่มีโอกาสที่จะถูกดองนะ คืออาจจะผิดหวังบ้างเล็กน้อยอ่ะ แต่มันงานจะค้างค้างคาราคาซังไว้อย่างนั้นก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่เพิ่มให้อีกที เพราะว่ามันมีไพ่เปิดไพ่ค่อนข้างเยอะทุกเกือบทุกสำรับเลยนะคะ ค่อนข้างทำงาน perfectionist มากขึ้น รอบคอบละเอียดมากขึ้นในหน้าที่การงานของคุณ หรือจะตัดสินใจอะไรใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะคะ ชาวมะโรงจะมีเหตุและผลมีตรรกะค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะยุติธรรมกับลูกน้องบุตรหลานบริวาร แล้วก็ยุติธรรมกับความรู้สึกของตัวเอง คือจะไม่ไม่เฟกไม่หลอกลวงตัวเองด้วยนะคะให้ระวังอะไร ให้ระวังความสัมพันธ์พูดคำพูดกับคนรอบข้างด้วยนะคะ เพราะว่าถือห้าดาบมาแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองสูงมาก ฉันถูก ฉันต้องถูกเสมออะไรแบบนี้ ต้องให้ระวังพูดให้มันซอฟต์ๆลงนิดนึงนะคะ เพื่ออะไร เพื่อความสัมพันธ์รอบข้างอ่ะ มันจะ มันจะดี มันจะยังคงความสัมพันธ์ที่ดีอยู่อะค่ะให้ลดอีโก้ลงบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ลดการปะทะต่อสู้ต่อรองอะไรแบบนี้นะ เป็นในทางที่ไม่ค่อยดี เพราะว่าคุณอาจจะผิดหวังในความสัมพันธ์ล้มเหลว แล้วคุณก็ย้อนไปแก้ไขไม่ได้แล้ว มันเป็นอดีตไปแล้วนะ บางเรื่องบางเรื่องก็ถูกคาราคาซัง ถูกตรึงไว้แบบนี้ มันยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ แล้วคุณจะต้องรับสภาพนั้นน่ะ ใครบางคนก็เจอแบบนั้นนะ ทั้งความสัมพันธ์ของความรักการงานการเงินผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นกับคุณ หรือคนที่ทำงานรอบข้างคุณในที่ทำงานเดียวกับคุณอะไรประมาณนี้ มันจะ มันจะผิดใจกัน แล้วก็ไม่สบายใจเลย แล้วก็ทุกข์วิตกกังวลว่าฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักนะ ความรักใครโสดเหมือนมีโชคสองเด้งเลยนะ คนโสดเนี่ย มีคนเก่ากลับมา คนเก่าแก่ที่เคยรู้จักเคยมาจีบและจีบคุณไม่ติดคุณอาจจะสนใจเขาก็คราวนี้นะคะ คนรักเก่าที่ทะเลาะเลิกลาหย่าร้างกันไปแล้ว แต่นานแล้วไม่ได้เจอกันอาจจะกลับมา อาจจะกลับมาในสถานะเป็นเพื่อนมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็คนโสด โสดจริงๆเลยเนี่ยนะคะ มีรักครั้งใหม่เข้ามา เจอปุ๊บรักปั๊บปิ๊งปังแบบโอ้โห อะไรจะถูกใจกันประมาณนี้นะ โอเค คุณจะมีความสัมพันธ์กับใครได้บ้าง ชาวราศีตุลมีโอกาสเข้ามา ผู้หญิงวันศุกร์นะคะ มีโอกาสเข้ามา สวยมีเสน่ห์ค่ะ คนนี้นะคะ อบอ้อมอารีจิตใจเหมือนแม่นะคะ มีความอบอุ่นนะ หรือเป็นชาวพฤษภกันมังกร หรือคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใครบางคนที่ไม่คิดจะเปิดใจให้ใคร ไม่อยากมีใครเลยเนี่ยนะคะ อาจจะต้องรอ คือรอไปก่อน รอไปสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ ประมาณเก้าเดือนเลยนะคะ ใครโสดจริงๆ เมื่อกี้พูดถึงคนโสดสนิทนะคะ ใครก็ตามที่มีคนเข้ามาแล้ว เขาอาจจะรุมจีบหรือมีโอกาสมากกว่าหนึ่งคนที่จะต้องแข่งขันกันจีบคุณ หรือคุณอาจจะต้องแข่งขันกันไปจีบใครนะ ใครที่จะไปง้อขอคืนดีกับแฟนเก่าให้ระวังเผื่อใจไว้บ้างก็ดีนะคะ เพราะว่ามีไพ่ตัดห้าถ้วยเนาะ มีโอกาสที่จะเขาอาจจะไปมีคนใหม่แล้ว มีใครบางคนแล้วทำให้เราสูญเสียความสัมพันธ์นั้นไป เราตัดสินใจช้าไป เราตัดสินใจผิดที่เดินออกจากชีวิตเขาอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ได้ใบแฮงแมนเนี่ยเขาบ่งบอกถึงว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งละ ถึงจุดของการอิ่มตัวแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยก็เป็นได้นะคะ ความหวานมันหมดไป อืม อาจจะต้องมองมุมกลับ ว่าความที่ไม่มี passion ต่อกัน ไม่มีเคมีที่จะดึงดูดกันได้แล้วเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิต อืม หรือเกี่ยวกับการเงินการงานที่เราไม่ไม่ไม่มีความรักที่หวานต่อกันแล้วมันเป็นเพราะอะไร ให้ลองมองเหตุผลปัจจัยนั้นแล้วนำมาปรับแก้ไขให้กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณยังรักกันอยู่และอยากให้ความสัมพันธ์ที่ยังเดินหน้าต่อนะคะ อ่า ไพ่นางฟ้าเขาแนะนำอะไร เขาบอกว่า keep an open mind เขาบอกว่าให้คุณชาวมะโรงขาเปิดใจให้กว้าง เพราะคนที่จะเข้ามาใหม่นี้กรณีคนที่เข้ามาใหม่ หรือคนที่กรณีที่ เอ่อมีมีคู่แล้วก็ตามอ่ะ ต้องเปิดใจให้ให้กว้าง แล้วฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยช่วยกันปรับจูนกันให้ติดนะ อืม แล้วก็คนที่จะเข้ามาใหม่นี้เนี่ยจะไม่ตรงกับสเปคของคุณนะ อืม และไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้ เพียงแต่ว่าให้คุณเนี่ยเปิดใจแล้วก็ให้ศึกษาเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนรักที่ดีของคุณในอนาคตก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ เขาบอกว่าการคืนดีนี่ไง มีการมาง้อขอคืนดีด้วยนะคะ ใครบางคนก็ปิดรับละ ใครบางคนก็มีคนใหม่ไปแล้วนะ อ่า แต่ใบนางฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าการขอคืนดีการคนเก่าจะกลับมานะคะ ให้รักษาไว้ให้ดี แล้ว แล้วก็โอกาสเนี้ยจะไม่ได้มีหลายครั้งนะคะ ส่วนใครบางคนที่รอคนเก่าอยู่ที่ยังไม่ได้มีใครใหม่นะคะ ก็ให้ปรับความเข้าใจกันนะคะ โอกาสไม่ได้มีหลายครั้ง โอเคนะ แล้วก็ playfulness นะคะ playfulness เขาบอกว่าการที่คุณน่ะ ตึงเกินไปก็ไม่ดี หย่อนลงบ้างก็ได้นะคะ ให้ทำตัวตามสบาย อย่าไปเคร่งเครียดซีเรียสจริงจังอะไรกับความสัมพันธ์เกินไปนะคะ ให้สนุกสนานเบิกบาน ให้ทำความรักให้มันแบบมีความสุขแฮปปี้ลันลาบ้างนะคะ มันจะทำให้คุณแบบเหมือนหนึ่งถ้วยอ่ะ จะกลับมาปิ๊งปัง มีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวชาวมะโรงเองเนี่ยไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่ปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์อะไรได้ดี ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน พบเจอใครอยู่กับใคร คุยกับใคร ดีลงานอะไรกับใคร คุณเป็นคนที่ปรับตัวได้เข้ากับทุกคนค่ะ นะ คุณเป็นคนที่บุญบารมีสูงอยู่แล้วอะ คุณเป็นคนเก่งนะ เผลอๆได้ใจใครก็ได้ใจใครง่ายๆเลยนะ โดยเฉพาะลูกน้องนะ ไพ่ใบนี้บอกว่าความเป็นผู้นำ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขาก็รักคุณที่คุณเป็นผู้นำที่ดี แล้วคุณจะทำงานยากๆให้มันผ่านไปได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง แล้วเพราะคุณเป็นคนเก่งเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้นำนะคะ ในองค์การองค์กรในบ้านในครอบครัว หรือกับเพื่อนฝูงต่างๆก็ตามนะ เพื่อนจะยอมรับฟังความคิดเห็นของคุณนะคะ ใบนี้เขาบอกว่า ช่วงปีหน้าเนี่ยนะ อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมาก เพราะบางทีคุณมีโอกาสได้อะไรก็มีตำหนินิดนึง แต่คุณก็พอใจ ได้อะไรก็ได้ของมีตำหนิอย่างเงี้ย ของมือสอง หรือ เอ่อ สอบประกาศ เอ่อ เออ ไม่ใช่ประกาศ ประกวด แข่งขันอะไร ก็อาจจะได้ที่สอง แต่คุณก็แบบพอใจแล้ว เพราะว่า power คุณมันมีพลังมากกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งอีกเห็นป่ะ อืม คุณอาจจะมีอนาคตที่ดีกว่าเขาก็ได้ มีไอเดีย มีอะไรก็ตามที่ดีกว่าเขาก็ได้ แต่ แต่เวลาผลงานออกมาแล้วคุณอาจจะได้ที่สอง อะไรแบบนี้นะคะ หรือความรักใครก็ตามเนี่ยที่ยังโสดอยู่ผู้ชายนะ อาจจะเจอแม่ม่ายหรือคุณผู้หญิงอาจจะเจอพ่อม่ายอะไรแบบนี้ แต่คุณก็พอใจเพราะว่าคุณรักเขา อืม เข้าอกเข้าใจกันดี เราเนี่ยไง เราเป็น playfulness นะ ทำให้เราเข้ากันได้ดี อืม รักกันดีอยู่กันได้นะคะ เราก็ยอมรับในสิ่งที่เราพบเจอ เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพกันนะคะ สุขภาพชาวมะโรงในปีหน้านะคะ ให้เรามาระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึงแบบเนี่ยคุณมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยคือแบบบางคนก็กินกินกินอย่างได้มีความสุขกับอาหารการกินไงคะทำให้อาจจะความความดัน ไขมันน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสูงของเหลวในร่างกายนะคะ ให้ไปหมั่นตรวจสุขภาพตรวจเลือดนะคะ ว่ามีอะไรเกินไหมนะ ไขมันคอเลสเตอรอลนะ เบาหวานอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวัง เหน็บชา แล้วก็เป็นตะคริวขาข้างซ้ายนะคะ ปวดหัวไมเกรน ท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดหลังบ่าไหล่ แล้วก็โรคเครียดหรือว่าเป็นโรคกระเพาะอะไรแบบนี้นะ กรดไหลย้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ระวังเป็นโรคอ้วนหรือน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีโชคลาภไหม โชคลาภมาเกี่ยวกับงาน งานปังเงินดีนะ แล้วก็เกี่ยวกับการขยายขยับฐานะการเงินการโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ได้มีแบบ เอ่อ เด็กบริวารบุตรหลานบริวารลูกจ้างดี นี่คือเป็นโชคลาภของคุณในปีหน้านะคะ มาดูไพ่ Wisdom นะคะ ว่าเขาแนะนำอะไร เขาบอกว่า time to go นะคะ ใครบางคนที่เราทำงานอยู่ที่เดิมซ้ำซากจำเจอยู่ได้นานสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ใครอยากเปลี่ยนงานก็หรืออยากจะเปลี่ยนอาชีพอย่างเงี้ย ไพ่เขาก็แนะนำว่ามันถึงเวลาแล้วนะ เออ ว่าควรที่จะออกจากงานเดิมๆแล้วไปสู่งานใหม่ เพราะว่ามันมันถึงทางตันแล้วมันถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะออกไปคือที่เนี่ยมันไม่มีอะไรให้คืบหน้าหรือก้าวหน้าอีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับความรัก ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ใครบางคนที่เป็น toxic นะคะ ให้ออกจากความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ เพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย อืม ไม่ควรจะสานต่อแล้ว เหมือนมัน มัน มันพบทางตันแล้วนะคะ เขาไม่ใช่ของคุณค่ะ แล้วก็ถ้าฝืนไปทนไปนะ มันมีแต่เจ็บ ทั้งจบแล้วก็ทั้งเจ็บด้วย ถ้าคุณไม่จบยังไงก็เจ็บอยู่ดีนะ คนที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ จะดีกว่า ควรจะ move on นะ ใบนี้ time to go ควรจะ move on โอเค มาดู new life นี่ไง ถ้า move on แล้วเป็นไง คุณจะได้ชีวิตใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมนะ แฮปปี้เบิกบาน แล้วคุณจะมีความสุขขึ้นเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย นี่กรณีทั้งเรื่องการงาน การเงิน แล้วก็ความรักเหมือนกันนะ ให้ไปแสวงหาอะไรใหม่ๆนะคะ จะมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงพลิกผันในชีวิตคุณให้ ให้ดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นนะคะ ส่วนใบสุดท้าย ใบนี้เขาบอกว่าทำอะไรก็ตามนะ ให้ใช้เหตุผลในการวิเคราะห์นะคะ การงานการเงินและความรักให้ใช้เหตุผลล้วนๆเลยนะคะ ในการตัดสินใจนะคะ จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาดี ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะ ด้วยเหตุผล จะตัดสินใจอะไรก็ใช้เหตุและผลนะคะ เนี่ยตรงกับใบนี้มากๆเลยนะ ให้ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ มีตรรกะในตัวเองนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่พระพิฆเนศนะคะ พระองค์บอกว่าอะไรบ้าง บอกว่าให้มองบวก ให้มองไปหลายๆด้าน ถ้าใครพบเจอปัญหา เจอทางตัน แก้ไขไม่ได้ ให้มองบวกนะคะ ให้มองเปิดหูเปิดตา มองไปหลายๆด้าน แล้วก็ให้เรียงลำดับความสำคัญ รู้ว่าควรทำอะไรก่อนและหลังนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะ พระองค์บอกว่าไม่ว่าจะเจอสิ่งยั่วยุรอบข้าง หรือเจอเหตุการณ์อะไรไม่ดีนะ ให้มั่นใจ มั่นคง คงเส้นคงวาในอารมณ์ของตัวเอง อย่าหวั่นไหวไปในสิ่งยั่วยุนะคะแล้วก็ ต้องมีความพร้อมเสมอ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองนะ อย่าสนใจกับสิ่งรอบข้างนะ ดูเป้าหมายของตัวเองเป็นหลัก นี่ไงให้เรียงลำดับความสำคัญ แล้วก็ดูเป้าหมายของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็โกนะ ไปต่อ โอเค หากฟังแล้วชอบ ฟังแล้วใช่ ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจให้หมอบิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ